สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะสำหรับคนที่ถามผมเข้ามานะครับผมก็มาย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะว่าผิวทำไมดูดีจังถึงแม้ว่าจะทำงานหนักพักผ่อนน้อยนะฮะแต่ว่าผิวพรรณเนี่ยมันก็ยังดูดีเพราะว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะฮะรอบหนึ่งครับกับตัวนี้ครีมโสมมะนาวมะขามป้อมบายเจนะฮะที่ผมใช้อยู่นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยแหละเป็นตัวที่อ่ะบางวันอากาศอุณหภูมิเมืองไทยนะฮะร้อนอุณหภูมิแตะสี่สิบองศาตัวนี้ก็สามารถที่จะปกป้องพวกรังสีต่างๆได้แล้วก็เมื่อเราไม่ได้ทาครีมกันแดดไปกลับมาก็เป็นตัวฟื้นฟูได้แต่ว่าอีกวันหนึ่งฝนตกอากาศหนาวนะครับก็ทำให้ผิวของผมนั้นแห้งก็ตัวนี้เป็นตัวบำรุงด้วยเพราะฉะนั้นนะฮะไม่ต้องหาผลิตภัณฑ์หลายตัวนะฮะที่จะมาบำรุงนะครับตัวนี้เป็นตัวทั้งฟื้นฟูปกป้องแล้วก็บำรุงเลยนะครับตัวเนื้อครีมอย่างที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับก็จะเป็นตัวสีเหลืองๆแบบนี้นะฮะเวลาใช้แล้วเนี่ยคือต้องบอกครับว่าส่วนผสมเนี่ยมันเป็นวิตามินซีสูงเวลาคุณทาไปแล้วเนี่ยมันซึมเร็วเห็นไหม ใช้ไปนะฮะกลิ่นก็หอมด้วยนะครับไม่ต้องแบบว่ารอนานเลยนะครับมันก็ซึมไปเองแล้วก็ทำให้ผิวของคุณนั้นมีความอิ่มน้ำด้วยนะครับตัวนี้เนี่ยคือผมใช้ไปแล้วมันรู้สึกประทับใจนะครับยอมรับเลยว่าเคยใช้พวกผลิตภัณฑ์ counter brand นะฮะเคยเสียเงินไปละ สามสี่ พันต่อผลิตภัณฑ์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มันเห็นผลจริงไหมเห็นผลจริงแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมมาเจอแล้วเพื่อนแนะนำมาผมก็เลยใช้ตัวนี้นะฮะแล้วแบบเฮ้ยเอามาเทียบกันราคามันต่างกันลิบเลยนะฮะแต่ว่าคุณสมบัติมันเทียบเท่ากันนะครับก็เลยอยากจะมาแนะนำเพื่อนๆละกันเนาะสำหรับคนที่ตอนนี้อยากจะทดลองใช้นะฮะตัวนี้อยู่หรือว่าใครที่ตอนนี้เลยนะกำลังมองหาหลักเอ๊ะจะทำอะไรดีเบื่ออาชีพเบื่อกับการเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าหารายได้เสริมผมแนะนำเลยสำหรับตัวนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่ขายง่ายนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่เพิ่งเปิดมาในตลาดใหม่นะฮะแต่ถ้ามองในตลาดจริงๆนะฮะตัวนี้เนี่ยมันไม่ค่อยมีเลยนะที่จะมีส่วนผสมหลักๆนะฮะโสมมะนาวมะขามป้อมนะฮะที่อยู่ในส่วนผสมนี้นะครับราคาเนี่ยมัน สองร้อยเก้าสิบ บาทอะแล้วหนึ่งแถมหนึ่งเนี่ยปกติถ้าเกิดอ่ะมันไม่ใช่ช่วงโปรโมชั่นนะก็ห้าร้อยกว่าบาทใช่ไหมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้ได้อ่ะตกหนึ่งเดือนนะฮะมันก็โอเคนะถ้าคิดดูแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งตอนนี้นะครับตกแล้วอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจผมแนะนำเลยนะครับว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยมานำผลิตภัณฑ์ตัวนี้นำไปขายหรือว่าเป็นตัวแทนนะครับมันก็สามารถที่จะสร้างรายได้นะครับถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้แบบหูร่ำรวยมหาศาลแต่มันก็สามารถเป็นอาชีพเสริมหรือบางคนอาจจะเป็นอาชีพหลักเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นใครมาก่อนก็อาจจะรวยก่อนได้นั่นเองนะอ่ะอย่าลืมละกันฝากไว้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ใช้ดีจริงนะฮะเหมาะมากๆสำหรับสภาพผิวของคนไทยกับครีมโสมมะนาวมะขามป้อมบายเจครับ